สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับเราก็มีข่าวกล่าวเรื่องราวที่จะเอามาบอกกล่าวเล่าข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับรู้รับทราบกันนะครับว่าชาวนาช่วงนี้ก็ได้แต่โอดครวญราคาปุ๋ยที่สูงขึ้นถึง 2,000 บาทแต่ราคาข้าวนั้นตกต่ำเตี้ยลงก็จึงอยากจะวอนรัฐให้ช่วยเห็นใจนั่นเองครับแล้วเราก็มาดูราคาปุ๋ยสูตรต่างๆว่าราคาไปถึงไหนอย่างไรแล้วนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จังหวัดอุทัยธานีชาวนาโอดครวญราคาปุ๋ย 2,000 ในขณะที่ราคาข้าวต่ำลงจึงได้วอนรัฐให้ช่วยเห็นใจหากไม่ขึ้นราคาข้าวก็ช่วยลดราคาปุ๋ยให้ด้วย นั่นเองครับ วันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาหลังจากที่ราคาขายปุ๋ยยูเรียที่เกษตรกรใช้ในการหว่านบำรุงนาข้าวและพืชผลทางการเกษตรนั้นมีการเริ่มขยับราคาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจนมีราคาสูงขึ้นมาเป็นเท่าตัวสูงสุดถึงกระสอบละ 2,380 บาทในระยะเวลาไม่ถึง 3 เดือนซึ่งปัจจัยหลักที่คาดการณ์ว่าเกิดจากที่ขณะนี้ยังไม่สามารถนำเข้าปุ๋ยยูเรียจากต่างประเทศที่เป็นแหล่งผลิตได้ซึ่งการปรับราคาในครั้งนี้ส่งผลให้เกษตรกรต้องแบกรับต้นทุนในการทำนาปลูกข้าวเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมากในขณะที่ราคาขายข้าวเปลือกนั้น ก็คือตกต่ำเตี้ยลงเอามากๆนั่นเองนายประสิทธิ์รอดประเสริฐอายุ 72 ปีและนางคณิษฐารอดประเสริฐอายุ 65 ปีสองสามีภรรยาที่ทำนาจำนวน 30 ไร่ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลหาดทนง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานีเล่าว่าช่วงนี้ราคาปุ๋ยขึ้นสูงมากจริงๆตอนนี้ราคาปุ๋ยที่จะต้องใช้หว่านนาข้าว ของตนเองในอีก 20 วันข้างหน้าอยู่ที่ราคาลูกละ 1,700 กว่าบาทแล้วซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อถึงวันที่จะไปซื้อมาหว่านราคาปุ๋ยจะปรับขึ้นมาอีกหรือไม่ต้องยอมรับว่าตอนนี้ชาวนาทำนากันด้วยความลำบากใจมากๆด้วยการที่เพิ่มภาระต้นทุนที่แบกรับสูงขึ้นมาหลายเท่าตัวทำนา 30 ไร่ก็ต้องใช้ปุ๋ยหว่านถึง 30 ลูกไหนจะค่ายาบำรุงต่างๆค่าจ้างไถปั่นดำนา รวมแล้วทำนาแทบไม่เหลืออะไรเลย ราคาข้าวตอนนี้อยู่แค่เพียงเกวียนละ 7,000 บาท ซึ่งมันไม่สมดุลกับค่าใช้จ่ายต้นทุนเลย อยากให้ทางรัฐบาลช่วยแก้ไข และมองเห็นถึงความลำบากของชาวนาบ้าง ถ้าไม่ขึ้นราคาข้าวก็ขออย่าขึ้นราคาปุ๋ย อย่าไม่อย่างนั้นชีวิตชาวนาก็จะลำบากติดหนี้สินกันจนโงหัวไม่ขึ้นอยู่แบบนี้นั่นเอง ทั้งนี้จากการสำรวจราคาปุ๋ยยูเรียทุกสูตรพบว่าราคานั้นเริ่มปรับขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เดือนมกราคม 2565 จนถึงเดือนเมษายน 2565 แล้ว รวมระยะเวลาเกือบ 3 เดือน พบว่าราคาปุ๋ยยูเรียกระสอบละ 50 กิโลกรัม มีการปรับขึ้นราคาไปสูงมากเกือบเท่าตัว โดยปุ๋ยยูเรียสูตร 46 000 ปัจจุบันขายลูกละ 1,700 บาท จากเดิมราคาแค่ 630 บาท สูตร 16 16 16 ลูกละ 1,980 บาท จากเดิมราคาแค่ 880 บาท สูตร 15 15 15 ลูกละ 1,500 บาท จากเดิม 720 บาท และสูตร 8 24 24 ลูกละ 2,380 บาท จากเดิมราคาแค่ 1,280 บาทนั่นเอง ก็ถือว่าขึ้นมามากเกินเท่าตัวนั่นเองครับ ก็อยากให้รัฐบาลพิจารณาดูว่าชาวนาจะต้องใช้เงินทุนมากแค่ไหนกว่าที่จะปลูกข้าวออกมาได้นั่นเองครับผม นี่ก็คือการอดครวญของชาวนานั่นเองครับผม ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คืบหน้าจะมีอะไรจากทางภาครัฐเดี๋ยวเราก็จะนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ